สวัสดีครับครูเอ๋นะครับ วันนี้มาอีก อี พี หนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เรามี guest พิเศษของเราด้วยนะครับ น้องวันวันนะครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
ก็คือเดี๋ยววันนี้ครูเอ๋จะมาพูดถึงนะครับความปลอดภัยในการเล่นเซิร์ฟสเก็ตพยายามจะพูดถึงในหลาย ๆ ด้านหลาย ๆ มุมของความปลอดภัยนะครับ ที่นึกได้จะพยายามพูดทั้งหมดนะครับ แล้วก็การเลือกเท้าด้วยนะครับ regular หรือ goofy ที่เอามารวมกันไว้ในคลิปนี้เพราะว่าสำหรับครูเอ๋นะ การเลือกเท้ามีความสำคัญกับความปลอดภัยด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองที่วันนี้เชิญน้องวันวันมาเนาะก็คือว่าเดี๋ยวเราจะทำเหมือนเป็นการสอนน้องวันวันไปแล้วให้น้องวันวันถามกลับมาด้วยนะครับ เป็นการคุยกันว่า ความปลอดภัยเนี่ยเราจะมีตรงไหนยังไงบ้างนะครับอันดับแรกข้อแรกที่จะพูดถึงเลย
ได้เลยค่ะ
คือเรื่องอุปกรณ์ป้องกันนะครับ สนับอ่าเดินเข้าไปให้กล้องดูใกล้ๆอย่างสนับอย่างนี้นะครับ จะมีว่าอย่างอันเนี้ยสนับส่วนอื่นเนาะสนับศอก สนับเข่านะครับ หมวกกันน็อกพวกนี้จะไม่เท่าไหร่ แต่สนับข้อมือนะครับ เห็นอย่างนี้นะครับ เข้าใจว่า มีบางท่านที่ไม่รู้วิธีใส่อยู่ด้วยนะครับ ก็จะมีการใส่บางประเภทที่อ่ะใส่อย่างนี้นะครับ ซึ่งเป็นการใส่ที่ผิดเนาะสมมุติอย่างนี้นะครับอ่ะข้อมือคว่ำลงอย่างนี้นะครับ
ใช่
ผิดนะครับ ที่ถูกเนี่ยจะเหมือนที่น้องวันวันใส่อยู่นี่นะครับ ด้านที่เป็นด้านที่ดามข้อดามส้นมือเราเนี่ยจะอยู่ด้านล่างอย่างนี้นะครับ จุดประสงค์ของเขาที่เป็นพลาสติกอย่างเงี้ยเพื่อเวลาที่เราล้มลงไปนะครับ มันจะลื่น แทนที่เราจะค้ำลงไปที่พื้นแล้วข้อมือหักนะครับ มันก็จะเกิดแรงที่ลื่นออกไปทำให้เราอะค้ำไม่ได้แล้วก็มันจะไม่หักนะครับ ก็ใส่อย่างนี้เนาะจำไว้นะครับอ่านี่สนับข้อมือนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูนะครับเข้าเรื่อง การเลือกเท้าเลยนะครับ ทำไมถึงพูดว่าการเลือกเท้าเป็น เป็นสิ่งที่ เอ่อ เกี่ยวกับความปลอดภัยนะครับอ่ะเอาบอร์ดให้น้องลองด้วย
ขอบคุณค่ะ
อ่ะ ดูนะครับ ทีนี้ ปกติเนี่ย ต้องเกริ่นไว้ก่อนตอนนี้ก่อนเลยนะครับ เกริ่นไว้ก่อนว่า พูดถึงประเด็นเรื่องนี้จะเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับสำหรับ ทั่วไปนะครับ จะมีการทะเลาะเถียงกันอยู่ตลอดเวลาว่า regular หรือ goofy แบบไหนถูกจะเลือกยังไงนะครับ ไม่มีหลักการที่ตายตัวนะครับ ทุกอย่างถูกหมดอะไรอย่างนี้จะมีหลายหลายหลายเหตุการณ์มาก แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ ครูเอ๋ก็จะมี เอาว่าง่ายๆเหมือนทฤษฎีของครูเอ๋เองแล้วกัน แต่ว่าไม่ต้องคิดว่ามันถูกทั้งหมด แล้วผมก็จะไม่ได้ไปบอกว่าคนที่เล่น goofy ผิด หรือว่าคนที่เล่นอย่างนั้นอย่างนี้ผิดนะครับ หมายถึงว่าลองดูเนาะว่ามันจะเป็นข้อมูลให้ช่วยในการตัดสินใจได้ดีขึ้นไหมนะครับ เอาว่าถ้าเกิดว่าเปิดใจรับฟังดูนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าถ้าเกิดว่ารู้สึกไม่ชอบยังไงก็ขอโทษไว้ณที่นี้นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ประโยชน์อยากให้เอาไปใช้เพื่อให้เกิดความปลอดภัยต่อทุกๆคนนะครับ ก็คือ สิ่งที่เอจะสอนตอนนี้เลยนะครับแต่พอดีโชคดีว่าน้องวันวันเนี่ยของเราเนี่ยเขาเป็น regular อยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าในกรณีของคนที่สงสัยวันนี้เราจะมาพูดกันนะว่าเขาจะมีการพูดกันว่าเราจะซ้ายหรือเราจะขวาดี goofy หรือ regular ดีอ่าซึ่งทุกคนก็จะสงสัยว่า
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
ไม่มีเอ๊ะเราจะคิดยังไงเราจะหาตรงไหนเป็นหลักเกณฑ์ซึ่งทุกคนก็จะเถียงกันเนาะว่าแบบเอ้ยมันมีคนที่เก่งคนที่แบบ
ใช่ค่ะ
goofy เก่งๆเป็นแบบแชมป์โลกก็มีนะครับก็คือ ด้วย regular เป็นแบบแชมป์โลกก็มีนะครับทีนี้ทุกคนก็จะบอกว่าทดสอบยังไงก็คือบางคนก็จะบอกว่าลองไปพักดูบางคนก็บอกว่าลองดูว่าเอ่อเหมือนกับถนัดเท้าไหนลองขึ้นไปยืนเท้าไหนดูเท้าซ้ายก่อนเท้าขวาก่อน
ขนาด
ทีนี้นะครับในมุมของครูเอ๋นะครับจะเล่าให้ฟังนะครับโดยปกติถ้าเกิดคนที่มี sense อยู่แล้วเช่นแบบคนที่เล่นเองแล้วก็เขามี sense มีศักยภาพเขามักจะเอาเท้าขวาไปก่อน ด้วยเหตุผลอะไรรู้ไหมครับ
ไม่ทราบเลยค่ะ
ก็คือว่าเท้าขวาเรารู้สึกว่าเราถนัดและเรารู้สึกว่าบนสเก็ตบอร์ดเนี่ยเป็นสิ่งที่แปลกใหม่เราก็เลยเอาสิ่งที่เราถนัด
ขึ้นก่อนอื
ไปลอง อ่าอันนี้คือคนที่มักเลือกไม่ได้บอกว่าผิดนะนี่กำลังจะบอกว่าเป็นสิ่งที่ปกติเอางี้บอกเลยว่าครูเอก็ผิดมาครูเอก็เริ่มด้วยเริ่มเล่นสเก็ตบอร์ดจากสมัยเด็กๆด้วย
ม
goofy มาเพราะเป็นการเริ่มเล่นเองนะครับแล้วก็เล่นไปจนถึงไหนถึงไหนแล้วต้องกลับมาเปลี่ยนเป็น regular นะครับก็เลยโดยโดยปริยายก็เลยตอนนี้เล่นได้สองเท้าไปเลยเพราะว่ามันจะเป็นที่ต้องไปแก้ไขแต่ถึงได้ถึงได้อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่าทำไมถึงควรเลือกแบบนี้นะครับก็คือพอตอนแรกปุ๊บเนี่ยเราเนี่ยจะเอาเอาข้างที่เราคิดว่าถนัดขึ้นไปลองของแปลก
ขึ้นก่อน อ่า
นะครับขึ้นไปลองสิ่งแปลกใหม่นะครับซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันเป็นความคิดที่ผิดไหม อาจจะไม่ผิดซะทีเดียวนะครับแต่ลองดูวิธีที่ครูเอ๋จะแนะนำนะครับก็คือว่าถ้าเราเอาเท้าข้างที่เราคิดว่าเราถนัดขึ้นไปอ่ะน้องวันวันลองลองไปด้วยกันน้องวันวันลองไปด้วยกันเอาเท้าข้างขวาสมมุติแบบแบบให้คนอื่นเขาอ่ะ
เอาข้างขวาโอเคค่ะ
ลองดูลองอย่างเงี้ยนะครับถ้าสมมุติว่าเราเริ่มที่จะเดินไปนะครับอันดับแรกเลยข้อแรกที่เราจะเจอเลยอึ๊บก้าว เท้าที่ส่งกำลังเรากลายเป็นเท้าข้างที่เราไม่ถนัด เห็นไหมครับข้อแรก
อืม
เนาะก็คือจนถึงเวลาที่เราไปไกลๆเลยนะครับเราก็จะรู้สึกไม่ถนัดเท้านี้อยู่ดี
จริง
นะครับก็คือว่า ด้วยเหตุผลที่ว่าเราเอาข้างที่ถนัดไปลงทุนกับสิ่งที่แปลกใหม่ซะแล้ว
อื
นะครับกลับกันนะครับในทฤษฎีของครูเอ๋นะครับ
ม
ครูเอ๋มองว่าถ้าเราเอาข้างที่ไม่ถนัดขึ้นไปลองของใหม่ แต่ข้างที่เราไว้ใจได้คอยป้องกันเรา นะครับมันจะเป็นยังไงดูนะครับพอเวลาที่เราเริ่มเดินไป step แรกเลยปึ๊บออกแรงดันด้วยเท้าขวาที่มีแรง พอเราเริ่มเสียหลักปึ๊บ เท้าขวาเราซึ่งมันจะทำงานอัตโนมัติด้วยความไวนะครับซึ่งนี่กำลังจะหมายความว่าถ้าใครที่เป็นคนถนัดซ้ายธรรมชาติอ่ะมันก็จะกลับกันเนาะต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับต้องบอกอย่างนั้นเลยก็คือมันหมายความว่าเท้าที่เรารู้สึกว่าเราถนัดซึ่งปกติก็คือเท้าขวา ให้สังเกตดูว่า เราเนี่ยจะเอาเท้าเนี่ย นำไปไม่ว่าเราจะตกใจอะไรยังไงเท้าเนี่ยมันจะคอยไป protect เรา
อืม
นะครับก็คือว่าสังเกตไหมสังเกตชื่อท่าของมันไหมว่ามันมันจะมีอยู่ ด้านที่เป็นซ้ายนำกับขวานำเขาเรียกว่ายังไง
ค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ
อ่าซ้ายนำเนี่ยเขาจะเรียกว่า regular อ่าพอขวานำเนี่ยเรียกว่า
regular โอเค goofy
goofy อย่างน้อยๆเนี่ยอย่างหนึ่งอ่ะคิดอยู่แล้ว ที่ที่ผมผมเองคิดเองนะอันนี้ต้องบอกงี้ว่าอย่างน้อยๆอ่ะชื่อข้างที่ซ้ายนำเรียกว่า
regular
อ่ามันแปลว่า
ปกติ
ใช่ เราควรที่จะมีความรู้สึกบางอย่างกับคำศัพท์นี้ ในเมื่อเขาก็บอกอยู่แล้วนะแต่กลับกลายเป็นว่าคนที่เขาก็จะพูดกันในมุมกว้างเนาะว่ามันเหมือนกันแหละมันอะไรก็ได้แหละอะไรเงี้ยแต่ เขาไม่ได้เรียกว่าซ้ายและขวานี่ ถูกไหมเขาเรียกว่า regular กับ goofy อ่ะมันก็มันก็ควรจะมีความหมายเพราะฉะนั้นน่ะเอกก็เลยคิดต่อมาถึงตรงนี้แหละว่าพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บข้อดีของมันคืออะไรบ้างล่ะนะครับก็คือว่าพอเรามีเท้าขวาอยู่กับพื้นนะครับนั่นคือหมายความว่าเวลาที่เรารู้สึกฉุกเฉินหรืออะไรก็ตามเท้าขวาเราจะช่วยเรา นึกออกไหม
หรือว่าจะอย่าง
ก็คือก็คือมันก็จะเป็นมันก็จะเป็นตำแหน่งที่ เป็นความปลอดภัยเห็นไหมครับถึงได้เอามาอยู่ในคลิปของความปลอดภัยในการเล่นนะครับทีนี้กำลังจะบอกว่าอ้าวแล้วที่เขาเลือกกันล่ะอย่างนี้แปลว่าคนเล่นกูฟี่ผิดเหรอ
ค่ะ ไม่ผิดค่ะใช่
ไม่ผิดใช่ก็คือถ้าเริ่มไปแล้วหรือใครที่มี sense แล้วเล่นมาแล้วถูกต้องนะครับเล่นไปได้เลยฝึกไปได้เลยฝึกไปให้เก่งได้เลยแต่กำลังจะบอกว่าในฐานะของครูเอ๋คือจากประสบการณ์ที่เราสอนมาการที่เราจะให้ข้อมูลสำหรับคนที่เขาเป็นศูนย์เลยอะ
ค่ะ
ที่เขาเขาก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองอะถนัดข้างไหนกันแน่ก็ควรจะให้ข้อมูลที่ที่ถูกต้อง
ต้องค่ะ
อ่ามันอาจจะไม่ได้เรียกว่าข้อมูลที่ถูกต้องข้อมูลที่มีประโยชน์งี้ดีกว่า
ได้ค่ะ
ข้อมูลที่ดูจะมีประโยชน์ซึ่งทุกคนสามารถฟังแล้วคิดตามได้นะจะบอกว่าคิดตามแล้วไม่โอเคก็ยินดีนะครับแต่ว่าก็ยังจะมีผมยังจะมีข้อต่อๆไปอีกนะครับลองฟังดูนะครับอันนี้คือ step แรกเนาะว่าเราจะใช้เท้าที่แข็งแรงของเราในการเดินหนึ่ง ในการ save ตัวเองสองนะครับยังไม่พอดูต่อนะครับถ้าใครที่เล่นสเก็ตบอร์ดหรือว่าเคยสังเกตการเล่นสเก็ตในหลายๆแบบอยู่แล้วนะครับจะสังเกตว่า มันจะมีจังหวะที่เราไปเล่นท่าเช่นการ ollie กระดงกระโดดอะไรอย่างนี้เห็นไหมถ้าเกิดว่าคนที่เอาเท้าขวาขึ้นไปข้างหน้านะครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ
อืม
แล้วเราอยากจะ ollie ถูกไหมเท้าซ้ายของเราเนี่ยฮึบ ก็จะมีแรงน้อยกว่าเท้าขวา นะครับซึ่งเดี๋ยวเอจะทำอะไรให้ดูอย่างหนึ่งนะครับเช่นที่เราจะเห็นนักสเก็ตที่เขาเก่งๆทำท่ายากๆเราจะเห็นว่าเวลาที่เขากระโดดขึ้นไปเนี่ยบอร์ดมันหมุนเยอะเหลือเกิน นะครับเกิดจากอะไรนะครับ ตอนนี้กล้องเห็นสเก็ตอยู่นะครับอ่ะดูนะ พอเรากระโดดขึ้นไปปุ๊บเนี่ย เขาจะใช้เท้าขวาสมมุติว่าคนเล่นที่เล่น regular ซ้ายนำซ้ายนำคือไปอย่างนี้ปุ๊บนะครับยืนอย่างนี้นะครับเท้าข้างนี้พอเวลาเรากระโดดขึ้นไปนะครับเราจะทำ นึกออกใช่ไหมอันนี้คือหมายความว่าแรงจากเท้าขวานะครับซึ่งในทางกลับกันพอเป็นเท้าซ้าย เราจะมีแรงไม่พอที่จะทำสิ่งนี้ นะครับนึกออกไหมมันทำได้แหละประมาณหนึ่งนะครับซึ่งถามว่าคนที่เก่งๆโปรที่เก่งๆที่เขาเล่น goofy แล้วเขาเก่งๆก็ทำได้แต่เขาก็ต้องใช้เวลาในการซ้อมประมาณหนึ่งแต่ว่าโดย basic ของคนธรรมดาแล้วข้างขวาเราจะแข็งแรงกว่า นะครับรวมทั้งบนกีฬาอื่นๆที่เป็นสายบอร์ดด้วยเช่นสโนว์บอร์ดนะครับบางคนอาจจะเข้าใจว่าขาที่แข็งแรงอยู่ข้างหน้าแต่ที่จริงแล้วเนี่ยในตอนต้นเป็นอย่างนั้นจริงนะครับการที่จะเลี้ยวในช่วงในช่วงเลเวลต้นๆเราจะใช้เท้าหน้านำเข้าไปก่อนแต่พอเวลาที่ เริ่ม carving จริงจังขึ้นนะครับแต่ง turn ให้ดีขึ้นเราจะใช้ทั้งขาหน้าขาหลังแหละแต่ว่าขาหลังเนี่ยมันจะเป็นในการ ออกจาก turn ขาหน้าเข้าขาหลังออก แล้วขาเวลาจังหวะที่ออกแล้วกดแน่นบางคนที่เล่นสโนว์บอร์ดเนี่ยมันจะรู้สึก skid ก็ตอนที่ขาหลังเราไม่มีแรงนี่แหละนะครับแต่อันนี้อันนี้เล่าไว้สั้นๆแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะออกไปไกลเนาะเพราะมันเป็นสโนว์บอร์ดรวมทั้งเซิร์ฟเองก็จะคล้ายๆกันถ้าเราเห็นท่าที่เขาเล่นเซิร์ฟกันแล้ว เวลาเขาขึ้นไป turn เนาะจะเห็นว่าจริงๆเขาจะยืนข้างหน้าแต่ข้างหลังเขาจะเตะนะครับมันดูเหมือนไม่มีแรงอะไรแต่ว่ามันต้องการความไวในการที่จะเตะไปเตะมานะครับก็คืออันนี้เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งแล้วลองมาดูนะครับว่า เล่นสโนว์บอร์ดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
น้องมาเล่นสโนว์บอร์ดเหมือนกันซึ่งเป็น regular เหมือนกัน
เลกูล่าเหมือนกันค่ะ
มีอีกข้อหนึ่งด้วยที่ผมอยากจะชี้ให้ดูนะครับอันนี้ต่อให้ไม่เกี่ยวกับคนที่เล่นสโนว์บอร์ดนะแต่ว่าจะชี้ให้ดูว่ามันสำคัญยังไงถ้าเกิดว่าเวลาน้องวันเดินอยู่หน้าลิฟต์เคยรู้สึกไหมว่าบางทีมันก็จะลำบากลำบากนิดๆอ่าเวลาเดินเดินอยู่หน้าลิฟต์นะครับถ้าเกิดว่าคนที่เป็น
ใช่ใช่
regular เนี่ยนะครับที่ว่าลำบากแล้วนะครับนี่คือท่าเดินแถวๆหน้าลิฟต์เนาะเดินเดินอย่างนี้เดี๋ยวเอาบอร์ดนี้หลบไปก่อนเกะกะ
อ่าค่ะ
อ่าให้อึ๊บนะครับเวลาที่เราเดินอยู่หน้าลิฟต์อย่างนี้นะครับ ตึงเราก็จะเดินไป เดินไปอย่างนี้นะซึ่งข้างขวาของเราอ่ะมันคือข้างที่แข็งแรงถูกไหมครับแล้วเรายืนบนหิมะที่ลื่นมันก็ยังมั่นคงเวลาที่เราลื่นจริงๆฮึบเราก็ยกอันนี้ไว้ยกอันนี้ไว้เฉยๆยกไว้ได้เลยอ่าเพราะว่า
ใช่ค่ะ ขานั้นค้ำไว้
เราไม่ได้อะไรกับมันนี่คือขาซ้ายที่เราไม่ได้แข็งแรงไงแต่ถ้าคนที่เลือกผิดตั้งแต่ตอนแรกนะครับลองดูไม่เรียกว่าเลือกผิดต้องบอกว่าเลือกมาแบบนี้ตั้งแต่ตอนแรกกูฟี่จะคล้ายๆอย่างนี้นะก็คือขาขวาติดอยู่ในนี้นะครับ กลายเป็นว่าไอ้ข้างที่เราถนัดหวังจะพึ่งพามัน ไปถูกมัดอยู่กับไอ้นี่ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นพอเราจะเดินเข้าลิฟต์ก็จะมีคนที่มีปัญหาอย่างนี้ว่าไอ้ข้างนี้ก็ลื่นเพราะบอร์ดมันก็ทั้งใหญ่ทั้งลื่นไอ้ข้างซ้ายก็ไม่แข็งแรงเหยียบน้ำแข็งไปปุ๊บลื่นลื่นลื่นโอ้โหเฮ้ยลื่นลื่น นะครับก็จะมีอาการประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราเนี่ยเอาข้างที่เราแข็งแรงนะครับมั่นใจได้ ขึ้นไป
ไว้บนบอร์ด
ขังไว้บนสโนว์บอร์ดซะก่อนแล้วนะครับอันนี้คือหมายถึงว่าบอกแล้วนะทั้งหมดนี่คือทฤษฎีที่ เป็นประสบการณ์จากประสบการณ์ของผมเองทั้งนั้นนะครับเอานี่ออกไปไกลๆจบแล้วนะครับอ่ะต่อมานะครับยังมาเล่าต่ออีกนะครับอ่ะทีนี้ลองเลยพอ พอน้องวันวันลองตอนนี้เมื่อกี้เราเล่าไปแล้วถึงประมาณนี้
ค่ะ
ทีนี้น้องวันวันลองขึ้นได้ด้านที่ถูกซึ่งน้องวันวันเขาเป็น regular อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ลองดูนะว่าพอเวลาที่เราขึ้นนะครับ ฮึบจริงอยู่ว่าเรารู้สึกมันไม่ถนัด แต่พอเวลาที่เราเสียหลักเนาะเราก็จะก้าวเท้าขวาลงไปฮึบอ่าเห็นไหมคือซึ่งอันเนี้ยนะครับ กำลังจะพูดต่อว่าเป็นความปลอดภัยที่ อยากจะให้ทุกคนน่ะมองถึงตรงนี้นะครับรวมถึงว่าการสอนเพื่อนๆนะครับใครที่ไปสอนเพื่อนๆเล่น เล่นสเก็ตเซิร์ฟสเก็ตนะครับกันเองนะครับอยากให้ลองว่ามองตรงนี้นิดนึงนะครับมันจะมีบางคนเนาะต้องบอกว่าที่ ยุให้เพื่อนขึ้นบอร์ดเลยฮึบขึ้นบอร์ดเลยนะครับ โอกาสที่จะล้มนะครับส่วนมากเลยธรรมชาติของเราเวลาที่ล้ม
จะล้มแบบนี้
เราจะล้มหงายหลังนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เราขึ้นบอร์ดเรากลัว
อืม
พอเรากลัวปุ๊บเนี่ยธรรมชาติของเราเราจะเริ่มถอยมาข้างหลังเล็กๆแล้วพอมันมันหลุด
อืม
balance เมื่อไหร่ปุ๊บบอร์ดก็จะพุ่งออกไปข้างหน้าแล้วเราก็จะล้มลงด้านหลังอันนี้เป็น
ใช่ส่วนใหญ่จะล้มท่านี้
เป็นตำแหน่งการล้มที่เจ็บที่สุดอันตรายที่สุดนะครับเวลานั้นเนี่ยอย่างเวลาผมสอนนะครับผมจะไม่ให้ลูกศิษย์ขึ้นบอร์ดนะครับผมจะให้เขาค่อยๆรู้จักกับ
ใช่ค่ะ
balance ยังไงนะครับลองดูนะก็คือให้เดินด้วยความปลอดภัยของขาขวาที่อยู่บนพื้นเนี่ยเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆบอกตัวเองว่าขาขวาเนี่ยปลอดภัยนะครับปลอดภัยจนเราสามารถทำได้ดีในระดับหนึ่งนะครับขาขวาเราก็จะทำงานน้อยลงนะครับน้อยลงอ่าเห็นไหมลองดูนะครับลองดูลอง
เราต้องถอยไป
อ่าลองดูว่าพอมันเริ่ม พอมันเริ่มขาขวาน้อยลงปุ๊บเราก็จะเริ่มยืนบนขาซ้ายได้ดีขึ้นทีละนิดทีละนิด
ใช่ ก็จะเริ่มปล่อยได้
นะครับ อ่าแล้วพอเวลาเรามีปัญหาปุ๊บ
ก็รีบเอาขาขวาลง
อ่าเราก็จะเอาเท้าขวาลงไปมันก็จะปลอดภัยนะครับอันนี้คืออันนี้คือในมุมมองของครูเอ๋ที่
ใช่ค่ะ
เป็นการพยายามจะตอบว่าทำไม ข้างซ้ายนำมันถึงเรียกว่า regular
อืม
อ่าคือมันเหมือนกับว่าผมคิดว่าชื่ออ่ะมันมีนัยยะของมันอยู่แล้วแต่ว่ายังไงก็อย่างที่บอกนะมันไม่ใช่สิ่งที่จะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยคือถูกหรือผิด
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไปบอกว่าคนที่เล่นเล่น goofy คือผิดหมายถึงว่าถ้าคนที่เล่นได้สมมุติว่าคนที่มาเรียนกับครูเอ๋นะถ้าเล่นได้อยู่แล้วแล้วมาโชว์ให้ผมดูได้ว่าเขายืนบนขาข้างขวาแล้วปลอดภัยเอสอนต่อนะครับเอสอนเอสอนต่อให้เขาทำได้
อยู่แล้ว ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่า ขึ้นมาแล้วค่ะครู ขึ้นข้างไหนขึ้นข้างขวาค่ะไหนขึ้นให้ครูดูซิ ฮึบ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 แบบนี้นะครับเอก็จะ
<laughs>
บอกว่าลองของเอไหม
อ่า
อ่าว่าแล้วเสร็จแล้วส่วนมากลูกศิษย์ก็จะบอกว่า เออรู้สึกปลอดภัยรู้สึกมั่นใจกว่ารู้สึกแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเล่นได้อย่างปลอดภัยไปอีกตลอดทุกกีฬาบอร์ดเลยด้วยนะครับก็คือว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะฝากสิ่งนี้ไว้นะครับต่อมานะครับพอต่อมาพอเราเลือกเท้าได้แล้ว
ตลอด
น้องวันวันรู้ไหมว่าพอถ้าเกิดว่าเราอยากจะล้มเราเกิดอุบัติเหตุจะล้มจริงๆจะล้มท่าไหน สมมุติว่าถ้าเราจะล้มจริงๆอ่าอันนี้ถูกต้องนะครับการล้มไปข้างหน้าเนี่ยจะปลอดภัยกว่าเพราะว่าเพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไร
ก็ควรจะลงไปข้างหน้า เพราะว่าการลงไปข้างหลังเหมือนเราจะแบบไม่มีอะไรป้องกันใช่ค่ะ
อ่าแล้วถ้าล้มไปข้างหน้าล่ะ
เรายังมีมือแล้วก็สนับ
อ่าถูกต้องนะครับ
แขน คอยรับเราอยู่ค่ะ
ถูกต้องแล้วก็ขาขวาของเราที่ไวที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะครับทีนี้อ่าทีนี้ทีนี้มันจะแบ่งเป็นว่าใน
ก็จะก้าวมา
basic ในในตอนแรกถ้าเกิดว่าเราแค่เสียหลักอย่างอย่างบางๆนะครับเท้าขวาของเราอ่ะมันจะทันอย่างนี้นะครับมันจะทันมันจะช่วยเราทันซึ่งอ่าเล่าให้ฟังอย่างนี้อีกแบบหนึ่งด้วยว่าถ้าเป็นคนที่เขาเอาเท้าขวาขึ้นทั้งๆที่ตัวเองถนัดขวานะ
อืม
อันนี้ผมเห็นมาจริงๆเลยนะครับก็คือว่าพอขึ้นไปอย่างนี้ปุ๊บแล้วในในเลเวลที่เราเล่นไม่ได้พอกำลังไปปุ๊บอยู่ๆบอร์ดสะดุด ตึ้งนะครับท่าที่เขาจะล้มเขาจะล้มไปขาคู่อย่างนี้เลยตึงเพราะอะไรเพราะว่าขาซ้ายของเราอ่ะ
อืม ก้าวไม่ทัน
มัน มันไม่ไหวใช่มันไม่เป็นมันไม่เป็นปฏิกิริยาอัตโนมัติ
ไม่ไหว ใช่
อ่าในขณะที่ถ้ากลับกันพอคนที่ขึ้นหน้านี้ปุ๊บเท้าขวามันจะไม่ยอม มันจะไม่ยอมหยุดให้เราแน่ๆมันจะไปป้องกันตัวเราเองนะครับอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะครับแต่ต่อมาถ้าเกิดว่ามันหนักจริงๆนะครับ
อืม
ให้เราพยายามม้วนตัวไปข้างหน้า อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะครับคือจะบอกว่าล้มไปข้างหน้าแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะหลีกเลี่ยงความเจ็บ อีกระดับหนึ่งถ้ามันเร็วมันแรงนะครับอย่างเช่นเรามาอย่างนี้แล้วนะครับล้มลงไปแล้วปุ๊บก้าวอยู่แล้วเนาะแล้วพยายามกลิ้งลงไป
อื
นะครับอย่างนี้จะเป็นการลด
ม
ความเจ็บใช่ลดการบาดเจ็บได้ดีที่สุดถ้าเราทำทันนะให้เราคิดว่า
ลดการบาดเจ็บใช่
พยายามที่จะม้วนไปตามแรงความเร็วที่เรามานะครับอยากลองไหมครับ
อ่ะ <laughs> อันนี้ก็คือแน่นมากค่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง อ่าไม่ต้องไม่ต้องเอาไว้เอาไว้ยามฉุกเฉินจริงๆนะครับแต่โดยส่วนมากอ่ะเชื่อผมว่า ขาขวาของเราอ่ะมันจะช่วย save เราอยู่แล้ว
<laughs> ค่ะ
ซึ่งมันจะไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วครับ ต่อมานะครับมาถึงอะไรแล้วยังเหลือความปลอดภัยอย่างไรเนี่ยบ้างอีกที่เราที่เราคุยกัน
ในเรื่องของรอง รองเท้าใช่ค่ะ
รองเท้า รองเท้านะครับอันเรื่องนี้
สำหรับมือใหม่ใช
เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่
่
ไม่ไม่ใหญ่มากแต่ก็มีส่วนช่วยนะครับคือไม่ได้จะบอกว่าต้องไปซื้อรองเท้าแบรนด์อะไรหรือรองเท้าเป็นยังไงแต่ว่าตัวอย่างว่าถ้าสมมุติว่าอย่างเงี้ยนะครับเป็นรองเท้ากึ่งๆแบบรองเท้า training รองเท้าวิ่งรองเท้าอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
ใช่เป็นรองเท้า running นะคะอันนี้
ก็ถือว่าไม่ดีเท่าไหร่แต่ก็ไม่ใช่เล่นไม่ได้นะเล่นได้ไม่ได้ผิดไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าส้นเท้าเนี่ยมันจะสูงไกลไปไหมเล็กเนาะส้นส้นเท้าเนี่ยมันจะสูง
มีส่วน
นะครับอ่าลองดูลองดูเนี่ยส้นเท้าส้นเท้าสูงอย่างนี้คือคือยังไงนะครับพอเวลาที่อยู่บนสเก็ตนะครับมันก็จะทำให้ความมั่นคงของเราลดน้อยลงนะครับซึ่งสังเกตไหมว่ารองเท้าสเก็ตทุกประเภทมันจะเป็นลักษณะอ่าส้นเรียบแบบนี้นะครับก็คือ
จะ ส้นแบน
แนะนำว่าไม่ต้องเป็นยี่ห้ออะไรนะแต่แนะนำว่าให้มันเป็นรองเท้าส้นที่แบบ
ส่วนแบน
ส้นแบนๆเรียบๆก็จะช่วยให้เรามั่นคงนะครับแล้วก็เรียนรู้
ค่ะ
skill ในการเล่นได้ดีขึ้นอันนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับความปลอดภัยต่อมาเราจะพูดถึงยังไงดีมีอะไรอีก การไปเล่นในสถานที่อื่น
ใช่ค่ะว่าต้องทำตามกฎกติกาใช่ไหมคะ
อ่า ใช่อ่าแล้วลองลองว่าน้องมาคิดว่าไงเวลาเราไปเล่นที่อื่น
อ่า ก็คือต้องดูก่อนว่าเขาแบบวนทางไหน
อ่าครับ
อ่าเราก็ต้องวนตามเขาเพื่อที่จะไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ ใช่ถูกต้องนะครับก็คือว่าแต่ละที่แต่ละเขาก็จะมีกติกาของเขานะครับว่าตรงนี้บริเวณนี้เล่นยังไงบริเวณนี้เล่นอะไรก็พยายามนะครับอย่าไปฝืนกติกาของส่วนรวมเขานะครับเพราะว่ามันจะเป็นอันตรายต่อทุกคนทั้งตัวเราเองแล้วก็ทั้งต่อคนอื่นนะครับเวลาที่เราเล่นก็ใช้ความระมัดระวังในการที่อย่าปล่อยให้บอร์ดของเราพุ่งไปหาใครนะครับแล้วส่วนมากคนจะพูดส่วนมากคนจะสอนในลักษณะนี้ว่าอย่าปล่อยให้บอร์ดของตัวเองพุ่งไปชนใคร
อ่า ค่ะ
แล้วก็ระวังเรื่องความปลอดภัยของตัวเองแต่จะไม่มีคนพูดถึงแบบนี้นะครับให้คิดว่าคนอื่นมีโอกาสที่จะอุบัติเหตุตลอดเวลา
อืม
อันนี้เป็นวิธีคิดของผมนะครับเวลาที่ผมวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยนะครับมีนะครับที่เขามีอุบัติเหตุการชนกันเนี่ยเพราะว่าบางทีเนี่ยคนข้างหน้าอาจจะล้มอาจจะหยุดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับแต่ว่าเวลาที่ผมเล่นผมก็จะมองไว้พยายามมองไปไกลๆแล้วขอให้เราคิดว่าเขาอาจจะมีปัญหาเมื่อไหร่ก็ได้เพราะฉะนั้นน่ะอย่าเล่นโดยการพุ่งเข้าไปหาใครนะครับอันนี้สิ่งหนึ่งนะครับหรือพูดถึงเรื่องพุ่งก็เหมือนกันอีกบางคนเนี่ยเหมือนน้องวันวันเลยมาวันแรกรู้สึกจะโดนครูดุไปว่าเล่นแล้วตรงเข้าไปหาคนอื่นเพราะคิดว่าไม่มีอะไรคิดว่าหยุดได้นะครับ
ใช่ แล้วเรา อืม ใช่
อันนี้ก็สำคัญนะครับห้ามคิดแบบนั้นเด็ดขาดเวลาเพียงเสี้ยววินาทีบางทีเราเล่นเข้าไปหาเพื่อนเราพ่อแม่เราอะไรอย่างเงี้ยแล้วกลายเป็นว่าเราไปพลาดตรงจุดสุดท้าย
ใช่
บอร์ดเข้าไปเสยโดนนะครับระวังนะครับเวลาจะเข้าไปหากลุ่มคนเข้าไปหาอะไรหยุดซะก่อนนะครับหยุดห่างๆหยุดให้เรารู้ว่าบอร์ดของเราเนี่ยมันไม่ได้มันไม่ได้พุ่งทางมันไม่ได้มีทิศทางที่จะพุ่งไปในทางนั้นอย่าประมาทนะครับเล็กน้อยเนี่ยมันคืออันตรายนะครับมันมันคืออันตราย
นิ่งแล้ว ใช่ค่ะ ค่ะ
หมดหรือยังเอ่ยเราอยากรู้น้องวันอยากรู้ตรงไหนอีกที่เกี่ยวกับความปลอดภัยรู้สึกว่าตรงไหนที่มันแบบยังอันตรายอยู่อีกไหม ในการเล่น
เอ่อไม่
ส่วนส่วนเรื่องอันตรายจากการโดนโกงราคาแผ่นอันนี้ช่วยไม่ได้นะครับอันนี้เป็นเป็นอันตรายที่ต้องแบกรับความเสี่ยงของของตัวเองนะครับ <laughs> แล้วแต่แล้วแต่คนเลยอ้อเรื่องอุปกรณ์เรามาลองดูเรื่องอุปกรณ์กันบ้างนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราอาจจะ บางคนอาจจะไม่คิดว่าเราจะต้องรู้ไหมหรือบางคนอาจจะคิดว่ามากมายไหมนะครับคำว่าความปลอดภัยของอุปกรณ์ก็คือเราอาจจะเช็คหยาบๆว่า มันมีส่วนไหนที่มันเห็นชัดๆไหมนะครับว่ามันแตกหักเสียหายหรือว่ามันแบบจะหลุดอยู่แล้วนะครับทุกครั้งก่อนเล่นนะครับไม่ใช่ว่าของเราน็อตอาจกำลังจะใกล้ๆหลุดแล้วเราเล่นๆไปเนี่ยหลุดตอนไหนไม่รู้เดี๋ยวเป็นอุบัติเหตุนะครับก็เช็คคร่าวๆสักนิดนึงถ้าสมมุติว่าเราคิดว่าเราไม่ได้เป็นช่างเนาะก็ดูว่าเออของเราเนี่ยมันแน่นดีไหมทุกส่วนอย่างนี้นะครับก็คือเพราะไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไปเล่นในที่สาธารณะแล้วเราไปเกิดขึ้นบางทีมันอาจจะอันตรายทั้งเราและคนอื่น
คนอื่นใช่ค่ะ
ใช่ให้ระวังส่วนนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ ในเรื่องของความปลอดภัย ที่ อ่าในอีกแบบหนึ่งที่คุณครูนึกออกก็คือ วงการนี้จะมีการไปเล่นแผ่นเพื่อนกันเนาะจะมีการไปเล่นแผ่นของเพื่อนกันบางทีแบบเหมือนกับว่าเราไปในที่ชุมชนแล้วเราก็แบบว่าเอ้ยขอลองได้ไหมขอลองได้ไหมก็ขอความกรุณาช่วยระมัดระวังเวลาไปเล่นแผ่นคนอื่นนะครับว่าคนเรารู้สึกไม่เหมือนกันเนาะบางทีบางทีเราคิดว่า ถ้าเป็นของเราเราไม่ได้หวงหรอกแต่บางคนเขาอาจจะมีคุณค่ามากกว่านั้นก็อย่าไปเล่นของเขาให้เป็นรอยอย่าไปเล่นของเขาให้มันหนักหนาอะไรนะครับก็ให้เล่นด้วยความเกรงใจกันเนาะก็จะดีนะครับอีกอีกส่วนหนึ่งมีอะไรสอบถามกันอีกไหมครับในเรื่องของ
วันนี้อัดแน่นมากเลยค่ะหนูก็แน่นเหมือนกันใช่ค่ะ
ความปลอดภัย อัดแน่นมากแล้ว
<laughs> ก็อันนี้ก็เหมือนที่คุณครูพูดก็เป็นเบื้องเบื้องต้นเนาะที่เราควรจะต้องทราบแล้วก็เหมือนมีไว้ป้องกันในการเล่นเนาะ
ครับ อ่า ครับ
แต่สำหรับคนที่แบบโปรแล้วคุณครูอยากแนะนำอะไรไหมคะว่าแบบควรจะป้องกันอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็เนี่ยครับก็อย่างที่บอกเนาะคนที่โปรแล้วคนที่เล่นเก่งๆจริงๆนะครับก็ยิ่งเราเก่งเท่าไหร่อ่ะเราก็พยายามนะครับใช้ความสามารถของเราในการป้องกันอุบัติเหตุของคนอื่นให้มากขึ้น
อืม
นะไม่ว่าจะเป็นการระวังว่าไม่ใช่ว่าหัวเราเล่นเก่งเราเล่นเร็วแต่เราใครมาตัดหน้าเราคือเราชน
อืม
นะครับยิ่งเก่งเท่าไหร่นะครับหลบให้ได้ เพื่อมันจะต้องมีความเหมือนกับมีความเมตตากับคนที่เขาไม่เก่งนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าเราคิดว่าเราเล่นเก่งแล้วเราจะบอกว่าเฮ้ยเรามาทางที่ถูกนะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะไปชนคนอื่นเลยอย่างเดียวนะครับก็คือว่าเราเล่นดีแล้วเราอาจจะเป็นเจ้าสนามอาจจะเป็นอะไรต่างๆนานาก็พยายามนะครับให้เหมือนกับเหมือนกับว่าสงสารคนที่ยังเล่นไม่เป็นเขาอาจจะบางทีเราดูว่าเขาเล่นไม่ดีแต่จริงๆเขาอาจจะ control ไม่ได้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็พยายามหลบพยายามหลีกเลี่ยงนิดนึงนะครับถ้าเราอยู่ใน
อืม
skill ที่เราสามารถเลี้ยวหลบได้นะครับให้ให้สนใจแบบที่ผมบอกไปให้สนใจคนข้างหน้าว่าเขาอาจจะเกิด error ขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้อย่าคิดว่าทุกคน
เออเลยได้ใช่
เล่นแล้วแบบมันจะไม่มี error เลยตลอดเวลาแล้วก็สุดท้ายชนกันนะครับอันนี้ถ้าสำหรับคนที่เก่งนะ
ค่ะ
ก็ฝากไว้ว่าให้มีให้มีเขาเรียกอะไรมีน้ำใจนักกีฬาต่อกันเนาะในสถานที่
ค่ะ
มีอีกไหมครับ
อืมไม่มีละค่ะวันนี้
<laughs> ก็โอเคนะครับก็ถ้างั้นก็ฝากไว้นะครับสำหรับความปลอดภัยนะครับก็วันนี้คิดออกเท่านี้จริงๆก็ถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับสามารถ
<laughs> สอบถาม
สอบถามมาได้นะครับหรือว่ามีอะไรสงสัยตรงไหนยังไงสอบถามครูเอ๋มาได้เลยยินดีตอบนะครับคลิปนี้ที่ทำขึ้นมาเนี่ยคือ ต้องการจะอยากจะให้ทุกคนเล่นอย่างปลอดภัยนะครับคือไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะไปว่าใครสอนถูกสอนผิดเล่นถูกเล่นผิดอะไรทั้งนั้นนะครับว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ย แม้กระทั่งคนที่อยากจะไปสอนเพื่อนเนี่ยนะครับมันห้ามไม่ได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าสอนอย่างปลอดภัยนะครับก็คือว่าอย่าไปยุกันอย่าไปทำเหมือนกับที่เขาเรียกว่าสอนเพื่อนว่ายน้ำโดยการถีบเพื่อนตกน้ำนะครับก็คือการที่เอาเขาขึ้นไปบนบอร์ดหรือว่าเฮ้ยขึ้นเลยขึ้นได้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเชียร์กันแบบนี้อันตรายนะครับก็พยายามที่จะให้เขาได้เรียนรู้อย่างปลอดภัยนะครับก็ดูเหมือนกับถ้าคลิปครูเอ๋มีประโยชน์ก็เอาไปใช้ในลักษณะนั้นกันนะครับก็คืออยากให้มีประโยชน์กับทุกคนมีความปลอดภัยกับทุกคนในวงการที่เล่นเซิร์ฟสเก็ตขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ